เป็นพุทธวงศ์สังวิไลนอผู้ยิ่งประตูอัสนาเมลเซียปีขัวก็เป็นดามดท่องคำสวัสดิ์แสงนิ้วเขาเลยเจินุ่งบอลงเข้ามาตีลตัดกันาลยมับอลี้ตาทนี่แหละนี่แหละบ้าลนี่แหละนี่ลย่ลวเดินอลาไทยสุดกันยินว่า เปิดโอ้ข,ขนาดลมนี่ยนี่ตั้งเยอะขนาดลมเนี่ยนี่ปีเตอร์ปังเต็มพ่อมึงยูโน่นี่แหละเขาเรียกว่ามึงยิงหลายกระยากกูยิงเพเดียวเป็นประตูขึ้นมาเนี่ยกรไปปีเตอร์ปีเตอร์เลยกระไโอ้ยใครจะมาตำหน้าของพ่อมเนาะฟังขวาแระหนึ่งสองโยกเปิดลูกนี้สกัดสลื่นใส่สกัดขึ้นมาเรียนกลับไปดีและ ดีด้วยกกหัวโอเปราน์ัดที่ยสิงไปเล้ยวไปเออล้ยวไปอย่าเปนซาซาานินเด้อเอาทำแเอาแม่เออไปเอ้เอ้าขอรัวัว่ใจเด้อเอาขอวขอบใจสำหรับหลายๆลาท่านนีครับส้มยูเจ้าเอดดี้ซิ่งเออซึ่งเซกับซึ่งแซ่เนี้ยยูทำเด้อสัญญาดีไรเฮ้ยแนวใดก็มี่เอซีจากบังเรียกปัติศาสแล้วสำหรับยูซีเก่าไปเลย ผู้นี้เอาเอาเอาอ้ยยเห็ดคือเวียดได้เออเจ็บเจ็บเออนอนก่อนน้องชายนอนมดดีกันเอาเอาเอาลูกนี้ลูกเก่งเดี๋ยวดีหลายนอนเด้วดเอาวดเอาเรียมบ้านเขาเด็กหน่อยเขาว่าสิ่งกลางวันนี่ว่าเขาอาศัยอยู่โอ้ยโอท่านเขาตายกูวันนี้ใครเนี่ย เอาใครโดนู้นญิงใครโดนูืหญิงเกือบตายใครโดนู้นญิงจับเปิดมันเปลี่ยนทางเขาเรวอยๆเนาะเฮ้ยมาแล้วคบแล้วไหมันไหมันลูกสองไหนมันไหมันสวยดามดดามดแมงรถดาบมดไ้ยังไงยิงมดไปเองยิงดามด บเลยคุณเห็นไหมว้าวไหมยู่รอไมเป็นกมอนมอนเฮ้ยสวยงามสวยงามนี่แหละล้าวลูกตลูกนี้มาดนแหละนี่แหละแสบเลยด่าหมดแตะยิงเขาลูกเลย มีความสมาร์ทคนนี้เราเราเรามีสกิลเกี่ยวกับเรื่องการแบบว่าความคิดสั้นๆคล้ายๆว่าเราเราเราจะมีไอเดียเราแมนก็มีไอเดียอะไรไอเดียเราจริงไหนคือลูกจังหวะแรนหลอกมาตลอดเอาไอ้นอกยังหาที่ระเบิดแท้เพี้ยนหมุนเลยหมุนเลยเมนยูยังเฮ็ตได้แล้วซ้ำแล้วที่ซ้ำไดยเขาว่า นี่ยังเป็นไปบ่ได้ปีของเราปีนี่ปีของเราเอาวุฒิเอาเนาะมาคนละหนึ่งเสืท่านผู้ชมคนละหนึ่งเสื้อหัวใจรัวๆนอนได้นอนดีหาที่ถ่ายนะเพจไทยเพลิน่านัดจริงเราต้องเจอกับ เวียดนามแน่ๆโอ้ยก็ดูแม่ยิ้มยังไดมีสิ่งที่สามผุดเลยแม่เปชิงน้ำกัน14 16,000 400คนขอบใจเด้อท่านผู้ชมไทยเก็บเครื่องเมื่อวานเอาเถอะดาวหมดเได้หมด เดียกันน้องๆช่วยกันช่วยกันจิบละเอาเอายามันห้องละที่หาละที่หาละที่ปล่อยมารวดปล่อยมารวดโบยยังโบยยังเขายังอยู่กันเก่าดิฉันเขาดิฉันเขาดินเขาไปเต็มเต็มจริงสวยสวยโบฟาวโบ้าสวยยามันมีสมาธิไปเฮ้ยจริงไหมเที่ยตัดเอาวอยบาลเขาเขาไหนนะแล้วกรรมการแล้วกรรมการอย่าบสิเบียนยานเล่าแซมนะ เออมวยมันบุญยิงสมแดงแข่งมาเอาอีกไปน้องพุทธวงสังวิไลไปมันเอดูเอดูดึงจังหวะเอดูให้ขานานนะขนานมากดอ้ซาดิาดิจาวาาชาาจดินดิงคองคองไปเจโรด

แสงประจันเสียงดีหลายเด้อแสงประจันเด้อเจ้าขอบใจโมแมนละเอ้าซองกะทีไน้องอุ้ยบ่ฮอดขันโมออาทิตย์แต่มันเตะเลยเถิงมันนิ่งเลยเดี๋ยวมันเก่งแมนบุถึงจะวันบุถึงแจะฟุตบอลกันยิ่งดีกันมันเก่งดีคล้องลวดคล้องลวดินรถดลินเลยบนลินดอกเอ้ยอย่ามันเอ้ายังบอย่าบุญยัง สองนาทีสองนาทีน้องสองนาทีเท่าสั้นดีคืไห้เป็นแถวเลยให้เปนแถวหลีว่านี่ให้เป็นแถวแล้วสันเดย์พอ์นพี่สีดีใจขนาดลเทสันเด์นิ้มแล้บบุูซีเฮ็ดเลยนะตอนนี้นะทีุ่่นกับบุห็นไพรอะไรเดี๋อยู่ถงน้ไห้ร้อยเปอร์ปาแทงเลยดี หัวใจรัวรัวมาหัวใจรัวร mm. ัวมาหัวใจรัวรัวมาหัวใจก็รัวหัวใจก็รัวจมโลหลายนิดคนไว้เจ้าใส่เสื้ออีโวเจ้าสนาทุนัทไม่คนไว้นี่แหละจมเก่งหลายหนึ่งประตูของดาโมอดและหนึ่งประตูของอ๋อสุดยอดหนึ่งประตูของดา